อิงอิงมีหน้าชา หลังเมียหลวงธัญญาธัญเรศประกาศชัดสามีเป๊กสัญชัย ยกทรัพย์สินทั้งหมดให้ลูกสาวน้องลียา งานนี้ทำเอาสาวธัญญาถึงกับต้องปรึกษาทนายเจมส์เลยล่ะค่ะ หลังจากที่ถูกนักศึกษาหญิงรายหนึ่งส่งข้อความด้วยจุดประสงค์บางอย่างไปหาน้องลียา ลูกสาวของสาวธัญญานะคะ งานนี้คุณแม่ธัญญาก็เดือดแตกเลยล่ะค่ะ ประกาศจะเอาเรื่องให้จมดิน พร้อมทั้งโพสต์รูปนะคะ แล้วก็ข้อความที่ว่าขอบคุณทนายเจมส์ที่ให้คำปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียล พ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะ บางครั้งอาจจะมีผู้แซงประสงค์ดี แต่จริงๆประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโลกโซเชียล ถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้ค่ะ และล่าสุดนะคะ อิงอิงก็มีหน้าชาค่ะ หลังจากที่เมียหลวงอย่างธัญญานะคะ ประกาศชัด สามีเป๊กสัญชัยยกทรัพย์สินทั้งหมดให้ลูกสาวน้องลียาค่ะ โดยธัญญานะคะเล่าว่าคือจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เกิดมา 3 ปีกว่า คือเรื่องเด็กที่เป็นข่าวสรุปง่ายๆ คืออยู่ไม่เป็น เขาอยู่ในฐานะที่เรารู้ๆกันอยู่ ซึ่งเราเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตครอบครัว เพราะถ้าอยู่แบบหึงหวงชีวิตเราไม่มีความสุข พออายุเยอะขึ้นทะเลาะกันทีก็ดีกันอีกแล้ว เลยลองเปลี่ยนตัวเองว่าถ้าให้เขาใช้ชีวิตแบบที่เขาต้องการแล้วเราอยู่ด้วย พออยู่ได้ก็มีความสุข ลูกเราก็จะได้ไม่มีปัญหาขาดความอบอุ่นค่ะ ถามว่าเขามีคนดูแลกี่คน จริงๆเรารู้เท่าที่รู้ถ้าให้นับ2มือไม่พอหรอก แต่ตอนนี้ไม่ได้คิด เราไม่ได้โกรธพี่เป๊ก แต่ยังไม่ได้คำตอบ โดยพี่เป๊กยังทำตัวปกติเหมือนเดิมที่สำคัญพี่เป๊กได้โอนทรัพย์สินทั้งหมดให้น้องลียาแล้ว เอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ